เรามาดูเส้นบนฝ่ามือของเรานะครับ เส้นแรกที่ผมนำเสนอนี้นะครับ ก็เป็นเส้นต้นเส้นอาทิตย์นะครับที่เป็นเกาะนะครับ เส้นอาทิตย์ที่เป็นเกาะก็หมายความอย่างนี้เลยนะครับ ต้นเส้นอาทิตย์ที่เป็นเกาะจะวิ่งขึ้นไปที่เนินอาทิตย์นะครับ สังเกตดูนะครับว่าเส้นนี้จะเป็นเกาะเกิดขึ้นนะครับ จะเป็นเกาะเกิดขึ้นที่ต้นเส้นอาทิตย์เนี่ยนะครับ และต่อมาเนี่ยที่วิ่งต่อไปตรงนี้นะครับ ก็เป็นเส้นที่สวยงามนะครับ เป็นเส้นที่งามดีเนี่ย การทำผิดโดยทางความรักนะครับที่ไม่ถูกต้องตามประเพณี กับจะช่วยให้ได้รับความรักความเจริญก้าวหน้าขึ้นสู่ในฐานะที่ดีขึ้นนะครับ ลองดูนะครับว่าถ้าหากว่าเส้นอาทิตย์ของท่านนะครับ ต้นเส้นเป็นเกาะเกิดขึ้นนะครับ แต่หลังจากที่เป็นเกาะไปแล้วนะครับ เป็นเส้นที่งามและดีนะครับ คมชัดลึกเนี่ยนะครับ ก็หมายความว่าการกระทำผิดโดยทางความรักที่ไม่ถูกต้องตามประเพณีเนี่ยกลับจะช่วยให้ได้รับความก้าวหน้าขึ้นสู่ในฐานะที่ดีขึ้นด้วยนะครับ ลองดูนะครับว่าท่านมีเส้นแบบนี้เกิดขึ้นหรือไม่นะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาเรามาดูสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมนะครับ ตะแกรงนะครับ ตะแกรงที่เป็นสามเหลี่ยม ในรูปสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมตามนี้อย่างนี้ที่เกิดขึ้นนะครับ ตะแกรงนะครับ เป็นตะแกรงที่เกิดขึ้นแบบนี้เลยนะครับ นี่คือรูปสามเหลี่ยมนะครับ ที่เกิดขึ้นเนี่ยความหมายก็คือนะครับ ท่านจะตายอย่างน่าอดสูนะครับ ถ้าใครมีตะแกรงเกิดขึ้นกลางฝ่ามือนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ และตรงนี้คล้ายๆเป็นรูปสามเหลี่ยมที่เกิดขึ้นแบบนี้นะครับ ก็จะหมายความว่าท่านจะตายอย่างน่าอดสูนะครับ ลองดูนะครับว่ามีเกิดขึ้นบนมือของท่านหรือไม่นะครับ ต่อมาเรามาดูดอกพิกุลนะครับ ดอกพิกุลที่นะครับ ดอกพิกุลในสี่เหลี่ยมใหญ่นะครับ นี่คือดอกพิกุลนะครับ ที่กลางฝ่ามือของเรานะครับ สี่เหลี่ยมใหญ่ก็คือแบบนี้ที่เกิดขึ้นบนสี่เหลี่ยมก็คืออยู่ตรงนี้เลยนะครับ สี่เหลี่ยมใหญ่เนี่ยความหมายก็คือนะครับ อยู่ในเนินใดก็แล้วแต่นะครับ จะให้ผลตอบต่อตามความหมายของเนินนั้นๆ เช่นอยู่ใต้เนินเสานะครับ นี่คือเนินเสานะครับ นี่เนินเสาแล้วตรงนี้ก็คือใต้เนินเสาเนี่ยจะให้ผลรุ่งโรจน์ในการดำเนินชีวิตนะครับ ในการดำเนินชีวิต ส่วนถ้าอยู่ใต้เนินอาทิตย์ถ้าเกิดว่าดอกพิกุลเนี่ยอยู่ใต้เนินอาทิตย์แบบนี้นะครับ ท่านก็จะมีชื่อเสียงได้รับความสำเร็จและมั่งมีเงินทองนะครับ ลองดูนะครับว่าท่านมีดอกพิกุลอยู่ที่เนินใดนะครับ ที่เนินเสาหรือเนินอาทิตย์นะครับ ทั้งสองดอกพิกุลนี้ก็ให้ความหมายในทางที่ดีด้วยกันทั้งคู่นะครับ ถ้าอยู่ใต้เนินเสา นะครับจะให้ผลรุ่งโรจน์ในการดำเนินชีวิตนะครับถ้าอยู่ใต้เนินเสาเนี่ยก็จะได้ผลนะครับในการดำเนินชีวิตที่รุ่งโรจน์นะครับใต้เนินอาทิตย์ถ้าดอกพิกุลนะครับดอกพิกุลอยู่ใต้เนินอาทิตย์แบบนี้ก็จะได้รับความสำเร็จและมั่งมีเงินทองต่อมาเรามาดู เส้นคู่สมรสหรือคู่ครองของเรานะครับเส้นคู่สมรสหรือคู่ครองของเรานะครับ มีแขนงแยกนะครับวิ่งมาแบบนี้นะครับแยกไปอย่างนี้แล้วมีเส้นหนึ่งโค้งลงมาที่หาเส้นหัวใจนะครับ ก็หมายความว่าการเลิกล้างกันเนี่ยเป็นสิ่งที่เหมาะสมแล้วนะครับการเลิกล้างกันคู่ครองของท่านอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยนะครับอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยนะครับมีปัญหาก็เลิกลากันไปเป็นสิ่งที่เหมาะสมแล้ว ต่อมาเรามาดูตรง เส้นกำไลข้อมือกำไลข้อมือของเรานะครับกำไลข้อมือของเราเนี่ยเป็นลูกโซ่แบบนี้เลย นะครับเป็นลูกโซ่เกิดขึ้นแบบนี้ นะครับ เป็นลูกโซ่เกิดขึ้นเลย นะครับเกิดขึ้นลูกโซ่แบบนี้เนี่ยนะครับ เป็นลูกโซ่นะครับชีวิตเต็มไปด้วยความลำบากตรากตรำนะครับแต่บั้นปลายชีวิตนะครับแต่บั้นปลายชีวิตเนี่ยต่อไปก็จะดีขึ้นนะครับถ้าท่านมีลูกโซ่เกิดขึ้นนะครับขยับขึ้นมาใกล้ๆแบบนี้ยกตัวอย่างนะครับลูกโซ่เกิดขึ้นอย่างเงี้ย ที่นะครับ เส้นกำไลข้อมือเส้นแรกนะครับกำไลข้อมือเส้นแรกจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ยกตัวอย่างนะครับ เนี่ยนะครับก็หมายความว่านะครับเป็นลูกโซ่นะครับชีวิตเต็มไปด้วยความลำบากตรากตรำนะครับแต่บั้นปลายชีวิตนะครับก็จะดีขึ้นนะครับต้องย้ำนะครับเส้นแรกนะครับถึงจะดีขึ้นอ่ะลองดูบนมือนะครับว่าท่านมีเส้นใดเส้นหนึ่งเกิดขึ้นหรือไม่